สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ
Morning.
Good morning ป๊าป๊าเก็บพริกเก็บมะนาวเห็นไหม การที่เราปลูกพืชผักสวนครัวกินเองมาดีตรงนี้แหละ นี่ดูป๊าป๊าเรานะเดินเก็บพริกกับมะนาว นี่ลูกใหญ่เลยนะ ทำ นี่ พริกน้ำปลา พริกของเรามะนาวของเรา น้ำปลาซื้อเอานะจ๊ะ <laughs> ดูพริกต้นนี้ดิ สุขภาพดีไหม เนี่ยพริกเม็ดแบบนี้นะเอาไปโรยๆหวานๆเดี๋ยวก็งอกแล้ว เนี่ย ติดดอกเยอะแยะตะแป๊ะเป็นลม กำลังกวาดพอดีเห็นป๊าป๊าเดินมาเก็บพริกเก็บมะนาวดูมะนาวต้นนี้ดิ นะ ดูเขา ไม่ค่อยได้น้ำนะหลังบ้าน ขาดน้ำขาดน้ำอ่ะ
ร่วงเหรอ
มันกำลังจะร่วงไง บ้านเราจะมีละมุดกินเนี่ย เห็นละมุดปะ นี่ <laughs> เราจะมีละมุดในกระถาง22 นิ้ว เดิน สำรวจนู่นนี่นี่นั่นไป รอบบ้านนู่นเดินไปตรงในสวน
อันนี้
อะไร
เตียง
ฮะ อะไรอ่ะ
เตียงเก่าเหรอ
ร่มที่กลางเต็นท์
อ๋อ
เดินไปหาผักหาหญ้ากิน หาผักหาหญ้ากิน นี่เราก็เพิ่งเก็บกวาด ตามป๊าป๊าเราไปเก็บพริกอีก พริกมีอีกต้นหนึ่ง ยังดกเลยซ้ายมือเลี้ยว เลี้ยวซ้าย ฮะอันนี้เราก็เพิ่งกวาดไปนี่ เห็นพริกแล้วไหมเห็นพริกแล้วไหม ปลูกพริกกินเอง เนี่ยให้ป๊าป๊าเอาไปโรยไว้ข้างบนบ้านเนี่ยเดี๋ยวมันก็งอก เห็นไหมเนี่ย โรยไว้เดี๋ยวมันก็งอก เนี่ยพริกปลูกเองกินเอง ดีต่อสุขภาพสุดๆ ดูมือดูมือขอดูหน่อยขอดูหน่อย ดูมะนาวมะนาวอันนี้มะนาวทูนเกล้านะ ลูกเริ่มโตแล้วนะนี่ มะนาวทูนเกล้า ไร้เมล็ดนะจ๊ะ ที่ลูกใหญ่ๆเห็นป่ะ ยังไงจ๊ะ <laughs> เก็บพริกกิน เอาไปใส่ไว้ตู้เย็น ก็ได้ เอาพริกแดงๆโรยลงพื้นเลยนะป๊าข้างบนน่ะถ้ามี ดิน โรยตรงที่มีดินเอาดินขึ้นไปข้างบน ปลูกพืชผักกินเองมาดีตรงนี้แหละ อย่างที่บอกร่างกายไม่สะสมสารพิษ อายุมากแล้วพวกเรา พยายามอย่าหาอะไรที่มัน มีสารเคมีสาร พิษต่างๆเข้าสู่ร่างกาย เราหนีการแก่เจ็บตาย
อย่าให้ไตทำงานหนัก
อย่าให้ตายทำงานหนัก เราหนีเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้แต่เราก็ พยายามให้อยู่ บนโลกใบนี้นานๆหน่อย เก็บผักกินได้ ผักเป็ดก็ได้ป้าผักเป็ดกินไหมป้าไม่ค่อยชอบเหรอ เดี๋ยวเราก็จะเก็บผักไปผัดกิน เก็บผักนู่นผักนี่รวมๆกันผักโขมงี้ ผักเป็ดญี่ปุ่นผักตำลึงหวานผักสมอุ้ยเราทำผัดผักรวมมิตรไปเมื่อเช้า เก็บพวกพืชผักต่างๆเอาไปผัดรวมมิตรเราจะได้ผัก ได้วิตามินเกลือ แร่ จากผัก เยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม นี่ให้ดูป๊าป๊าเรา บอกเบอร์หน่อย <laughs> โอเค พาดูป๊าป๊าเราเก็บผักไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลา ให้ป๊าป๊าเก็บอันนี้ไปกินนะยอดนี้ยอดนี้ยอดแปะตำปึงกินกับลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ส้มตำได้อร่อยมาก ที่สำคัญ เขามีคุณประโยชน์ มากมายลดความดันลดน้ำตาลลดไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี เนี่ยเขาถึงได้นิยม ปลูกแปะตำปึงกินกัน เขาเอาใบเอายอดไปกินกันกับ พวกแกมน้ำพริก สุขภาพจะได้แข็งแรง ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้เด้อสู้ไปด้วยกันหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ สู้ไปด้วยกัน แค่นี้นะ